ไม่ลงรูปคู่ถูกมองไม่คู่ควรบ้านฟิลิปปินส์จันจิแฟนมาริโอค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับอีกหนึ่งคู่รักนะคะ ซึ่งเป็นหวานใจของหนุ่มมาริโอไม่สามารถลงภาพใน Instagram ได้ วันนี้เนี่ยเธอมาเปิดสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ยอมลงภาพกับหวานใจ จะพาไปเปิดบ้านสาวของจันจิที่ฟิลิปปินส์กันด้วยค่ะหากจะมองแล้วนะคะคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วค่ะสำหรับสาวจันจิ ต้องยอมรับว่าเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวย โดยเริ่มต้นจากการเป็นแดนเซอร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปเป็นศิลปินอย่างวงไกอาและมีเพลงฮิตมากมาย จากนั้นเธอมีโอกาสในการเข้ามาเป็นนักแสดง ในวงการบันเทิงค่ะ และต้องบอกว่าสำหรับเรื่องราวของเธอถูกจับตามองว่าทำไมเธอถึงไม่ลงภาพหวานใจอย่างหนุ่มมาริโอเลยอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่ามาริโอเนี่ยคือหนุ่มฮอตที่เขามีใบหน้าที่หล่อเหลาเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่สาวๆเองอยากจะครอบครองแล้วค่ะ มีคนต่อคิวอยากจะเป็นหวานใจกันอย่างมากมาย เป็นหนุ่มฮอตที่ดังตั้งแต่ผลงานชิ้นแรกจนถึงปัจจุบันค่ะ และก็ต้องยกให้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถกันเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนค่ะความฮอตของเขาไม่เคยลดลงเลยสำหรับพระเอกคนนี้ทุกท่านทราบกันดีว่าเขาคบหาดูใจกับสาวจันจิมามากกว่า 8 ปีแล้วล่ะค่ะ ทั้งคู่ไม่เคยลงภาพคู่ใน Instagram เลยสักครั้ง ซึ่งทางด้านของสาวจันจิออกมาเปิดเผยแล้วว่าเพราะเธอนั่นแหละในช่วงที่คบกับหนุ่มมาริโอใหม่ๆ เธอไม่กล้าแม้จะลืมตาขึ้นมาในแต่ละวัน เพราะว่าเธอเจอความคิดที่ทำให้เธออยากจะร้องไห้ตลอดเวลานั่นก็คือ เรื่องราวความไม่เหมาะสมและไม่คู่ควรกับมาริโอ โดยหลายๆคนมองว่าเธอเป็นเพียงแดนเซอร์และมาริโอคือหนุ่มสุดฮอตและเธอก็มองว่าชีวิตคู่ทุกอย่างไม่แน่นอน พ่อและแม่เธอก็แยกทางกันไป แม่ของเธอไปอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เธอเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงมาก็มีความมั่นใจในตัวเอง และคิดว่าตัวเองเนี่ยเข้มแข็งมาตลอด พอมาเจอเรื่องนี้ทำเอาเธอไปไม่ถูกเลย เรื่องราวความรักของเธอเองก็ไม่ได้ปิดนะคะ ซึ่งวันนี้ทางทีมงานเองเนี่ยก็จะพาทุกท่านไปติดตามบ้านของเธอที่ฟิลิปปินส์กันด้วย จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ